รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
What when who where why จะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไรขอบฟ้ากว้างใหญ่สักแค่ไหน ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง
สวัสดีค่ะ พบกับมิร่าในรายการ TV Guide รายการเด็ดๆโดนๆทันสมัยเอาใจคนอินเทรนด์ค่ะ
เพื่อนๆยังจำกันได้ไหมคะว่ามีของเล่นชิ้นไหนบ้างที่เป็นของเล่นชิ้นโปรดที่ต้องพกติดตัวตลอดเวลาสำหรับบางคนนะคะของเล่นในวัยเด็กเนี่ยไม่ได้มีคุณค่าแค่ตอนเด็กเท่านั้นค่ะอย่างเช่นที่นี่เลยค่ะพิพิธภัณฑ์ร้านของเล่น krirk ยุ้นพันธ์หรือ Million Toy Museum by krirk ยุ้นพันธ์ค่ะที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะเพราะที่นี่เกิดจากความรักของคนที่เห็นว่าของเล่นเป็นมากกว่าของเล่นค่ะ ของเล่นทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้มาจากความมุ่งมั่นตั้งใจของอาจารย์เกริกยุ้นพันธ์ซึ่งใช้เวลาสะสมมากกว่า สามสิบ ปีเพื่อรวบรวมสิ่งของต่างๆมากมายทั้งของเล่นโบราณอายุกว่าร้อยปีจนถึงของเล่นในยุคปัจจุบันจนกลายเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นมาค่ะ อาจารย์มีของเล่นชิ้นไหนที่เป็นชิ้นโปรดเลยไหมคะ
เหมือนชิ้นโปรดทุกชิ้น
เอา
เหมือนกับชอบภาพรวมของของเล่นที่สะสมอ่ะ
ค่ะ
แต่ชิ้นที่ประทับใจอ่ะก็ต้องเป็นชิ้นชุดแบบเนี้ยเหมือนกับพวกหนูน้อยหมวกแดงตอนเริ่มเก็บครั้งแรกเมื่อสามสิบปีที่แล้วอ่ะตุ๊กตาตัวเนี้ยได้เป็นตัวแรกแล้วก็เลยคิดเลยว่าอุ้ยคนไทยเนี่ยในกรุงเทพเนี่ย
อ๋อ
เหมือนกับซื้อของให้ลูกหลานเล่นเมื่อ เจ็ดแปดสิบ ปีที่แล้วมีของที่มาจากต่างประเทศ
อ๋อแล้วมีชิ้นไหนคะที่เป็นชิ้นโปรดของอาจารย์
อยากจะอวดเลยมีอายุเป็นของเล่นสังกะสีเนี่ยมีอายุเกือบร้อยปีก็คือ
อ๋อ
ร้านมารูเซนตอนนี้เขาเป็นห้างมารูเซนในญี่ปุ่นอ่ะเขาเคยทำของเล่นสำหรับเด็กขายยังเป็นเหมือนกับทาสีและพ่นสีด้วยมือเนี่ยเป็นเรือบินหรือเครื่องบินที่
อืมค่ะ อ๋อ
มีตาสัญลักษณ์ของธงชาติญี่ปุ่นเป็นพระอาทิตย์สีแดงๆอ่ะในพิพิธภัณฑ์มีอยู่สองลำตัวนี้จะเป็นอาหุ่นยนต์ที่เขาเรียกว่า Robby Robot ของที่อาจารย์เกิดตั้งเอาไว้ดูเหมือนกับแบบเป็นธรรมดาแต่เขาจะเป็นไฮไลท์สำหรับ
อ
คนสะสมหรือืพิพิธภัณฑ์เลยดังนั้นของแบบนี้ก็
ม
ของรักของหวงพิพิธภัณฑ์ที่อาจารย์เกิดทำเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมของเล่นเหมือนกับเป็นสากลเพราะว่าของเล่นนั้นนะเขาผลิตขึ้นมารุ่นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันกระจายไปทั่วโลกแล้วเราก็มีหนึ่ง
หนึ่งเนี่ยอ่า
ในชิ้นนั้นแต่มันสูญหายไปก็เยอะแล้วเพราะด้วยระยะเวลาด้วยการเล่นและแตกหักถึงจะทำย้อนยุคกลับกันขึ้นมาใหม่แต่มันไม่ใช่ของจริงแต่พิพิธภัณฑ์เรามีของจริงที่จะไว้อวดเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ของเล่นที่เป็นสากลของนานาชาติ
อืม แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้อาจารย์ทำพิพิธภัณฑ์นะคะ
เมื่อตอนสามสิบปีที่แล้วตอนเรียนระดับปริญญาตรีอ่ะอาจารย์เกิดเคย
ค่ะ
เรียนวิชาเอกศิลปะแล้วก็วาดรูปส่งไปประกวดที่ญี่ปุ่นเป็นภาพประกอบหนังสือสำหรับเด็กแล้วพอได้รางวัลแล้วเราก็ไปรับรางวัลที่ญี่ปุ่นวันหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาพาไปที่พิพิธภัณฑ์ของคิตาฮาระที่ชานกรุงโตเกียวเมืองฮาโกเน่ แล้วก็เลยได้ไปเห็นพิพิธภัณฑ์ของคิตาฮาระตั้งแต่นั้นมากลับมาก็เลยเริ่มเก็บเก็บของอาจารย์เกริกเนี่ยซื้อในเมืองไทยทั้งหมดดังนั้นของเล่นทั้งหมดเนี่ยมันผ่านกระบวนการการเล่นของเด็กคนไทยตอนนี้อาจจะเป็นรุ่นทวดปู่ย่าตายายได้เล่นของเหล่านี้ดังนั้นคนไทยก็ซีวิไลอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อืม อ๋อ
You don't pull my strings, 'cause I'm a better man, moving on to better things. Oh, oh, I love her because she moves in her own way.
พิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยนอกจากให้แหล่งการเป็นแหล่งเรียนรู้แล้ว
ค่ะ
ยังเป็นสถานที่ให้แรงบันดาลใจกับเด็กที่มาดูพิพิธภัณฑ์ด้วย
โอ้โหวันนี้นะคะมิลาได้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ดีๆมากๆเลยนะคะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงเด็กรุ่นใหม่บ้างไหมคะ
ครับผม ถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเราเองให้เป็นคนเข้มแข็งเนี่ยอ่านหนังสืออย่าหยุดกินอาหารอร่อยอร่อยแม้กระทั่งอาหารพื้นบ้านแต่ต้องสะอาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดินทางท่องเที่ยวเพื่อเปลี่ยนฉากชีวิตฟังดนตรีดีๆเพื่อเกิดการคิดและจินตนาการที่ดีและห้ามาพิพิธภัณฑ์สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเข้มแข็งและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น
อืมอ๋อค่ะสำหรับวันนี้นะคะมิลาขอบคุณอาจารย์เกริกมากๆเลยค่ะสำหรับความรู้ดีๆอย่างนี้นะคะ
ครับผม ยินดีครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบอกว่าประทับใจจริงๆค่ะสิ่งของต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่มีคุณค่าแตกต่างกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้าชมที่นี่นะคะสามารถเข้าชมได้ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะแต่สำหรับวันนี้มิลาต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ